สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ท่านใดยังไม่ทราบลัคนานะคะ ก็รบกวนให้เข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พรินนี่ สาม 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 ดอท คอม นะคะ ก็จะทราบลัคนาตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ ใช้กับโหราศาสตร์ตะวันตกเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะใช้โหราศาสตร์ไทยนะคะ เอ่อ มาดูได้นะคะ เพราะว่าการย้ายของดวงดาวการวางตำแหน่งองศาของดวงดาวนั้นมีความแตกต่างกันนะคะ เอาละค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีปีใหม่ก่อนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งปีนี้ก็จะเป็นปีที่ดาวพฤหัสโคจรเข้าเรือนเกิดของคุณนะคะ ก็จะส่งผลที่ดีให้กับทุกๆคนนะคะ มาดูซิว่า energy ของปีนี้จะเป็นอย่างไรนะ พฤหัสจะโคจรเข้าสู่เรือนเกิดของคุณนะคะ ตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายนนะคะ แล้วก็จะ station อยู่ในเรือนเกิดของคุณยาวไปหนึ่งปีเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้เลยนะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเข้าสู่สิ่งที่ดีแล้วนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ แต่ดาวเสาร์ตามมาด้วย เพราะฉะนั้น สาม ปีหลังจากนี้ดาวเสาร์จะโคจรเข้าสู่ราศีเมษซึ่งเป็นเรือนการงานนะคะ ก็มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนคอยสังเกตซินะคะ ว่าดาวเสาร์เข้ามานี้นะคะ จะเข้ามาปฏิรูปเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานะทางสังคมและการงานของเราอย่างไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นดาวเสาร์จะเข้ามาสแควร์คุณก็ต้องระวังสุขภาพนะคะ ระวังสุขภาพเป็นหลักนะคะ อาจจะมีอิทธิพลสี่เรื่อง แต่ว่ายังไม่อยากจะเน้นในเรื่องราวของดาวเสาร์ เพราะว่า energy ของมันมาแป๊บเดียว มันเข้ามา testing เราแป๊บเดียวแล้วมันก็ไปนะคะ แต่ว่าปีหน้าเนี่ยมันจะมาโคจรมาเต็มๆนะคะ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ เดี๋ยวเราค่อยไปเน้น energy ของดาวเสาร์ในปีหน้าก่อนดีกว่า ปีนี้เรามา enjoy พลังงานที่แสนงดงามของดาวพฤหัสก่อนเนาะนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่เรือนเกิดของคุณในรอบ สิบสอง ปีนะคะ แล้วก็จะอยู่ หนึ่ง ปีเต็ม ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะ ปีนี้จนถึงมิถุนายนปีหน้านะคะ จะเห็นว่ามี The Wheel of Fortune อยู่ตรงกลาง อันนี้คือไพ่แห่งการปฏิรูปและการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นสิ่งที่คุณไม่ได้เลือก แต่จักรวาลเป็นคนเลือกให้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าหลายคนอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะคะ การออกจากความสัมพันธ์ การเปลี่ยนแปลงสถานภาพทางความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าย้ายที่อยู่อาศัยย้ายงานเปลี่ยนงานนะคะ ดาวเสาร์เข้ามาชิมราง ดาวเสาร์จะมาพร้อมกับโอกาสทางการงานนะคะ แต่ก็จะมาพร้อมกับความรับผิดชอบนะคะ ทีนี้ข้างๆ The Wheel of Fortune ก็จะมี The Lovers นะคะ หมายถึงเอาละเราจะเกิดปรากฏการณ์ Solar Eclipse นะคะ แล้วก็ Lunar Eclipse ในราศีกันและราศีเมษ ซึ่งจะเป็นเรือนที่ สาม กับเรือนที่ เก้า นะคะ ก็คือการเดินทางไกลนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับ พี่น้อง เพื่อนฝูงกัลยาณมิตรนะคะ หรือว่าหลายๆคนอาจจะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นไป มีโอกาสที่จะโยกย้ายประเทศไปเรียนต่อต่างประเทศ ใครอยากจะขอทุนการศึกษาทำได้หมดนะคะ พฤหัสจะทำให้เกิดความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ โอกาสที่จะมีคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ถ้าเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรก็จะเป็นกัลยาณมิตรที่ที่ดี นะคะ เป็นคนที่มีระดับ วี ไอ พี เข้ามาเลยนะคะ หรือถ้าเกิดคนหลายคนรอคอยในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็จะมีโอกาสได้พบรัก นะคะ ได้พบรัก ได้เจอเนื้อคู่ ได้แต่งงาน อือหือ หลายคนมีโอกาสได้ทรัพย์สิน สร้างทรัพย์สิน ขายทรัพย์สิน ซื้อทรัพย์สินได้บ้าน นะคะ ได้ลาภอันพึงใจที่คุณปรารถนานะคะ แต่ว่ามันมีไพ่ The Hermit เข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นจะทำอะไรนะคะ ให้วางแผนก่อนนะคะ ควรที่จะใช้ประสบการณ์ชีวิตในการนำหน้าเดินทางชีวิต อย่าใช้อารมณ์ นะคะ ราศีนี้เป็นราศีที่มีความลึกซึ้งของอารมณ์ ขี้งอนง่าย มูดี้ง่ายนะคะ หงุดหงิดง่ายนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าอารมณ์นำหน้าเมื่อไหร่พังทลายเมื่อนั้นขอให้จำคำนี้ไว้นะคะ ขอให้ใช้ วิจารณญาณในการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด ไม่ว่าคุณจะซื้อบ้าน ไม่ว่าคุณจะขายบ้าน ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะออกจากความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างประสบการณ์สอน เซนส์ คุณเป็นราศีที่มีสัมผัสที่หก คุณเกิดในราศีธาตุน้ำนะคะ คุณมีความเป็นดีฟ ของอารมณ์ มีความอ่อนไหว มีความพริ้วไหว แต่ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไปมา คนจะจับทางเราไม่ค่อยถูก นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามจะทำอะไรโฟกัสหน่อยนะคะ อย่าเปลี่ยนใจง่าย อย่าเปลี่ยนไปมาง่ายนะคะ จะทำให้สิ่งที่อยากทำทำได้ไม่สำเร็จ มันบ่งชี้ในเรื่องของความสุข แต่มันไม่ได้บ่งชี้ในเรื่องของความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้ใช้ให้ถูกคือการเอาไปใช้ในการสร้างสร้างรายได้ การใช้จินตนาการของคุณสร้างรายได้ creativity นะคะ หลายคนอาจจะเริ่มต้นการงานที่ไปเกี่ยวข้องกับความรู้ความสามารถที่มีอยู่ หรือประสบการณ์ที่เคยทำมาแล้ว เปลี่ยนแปลงไปทำงานในลักษณะแบบนั้น หรืองานเก่าๆที่เคยทำมาก่อนสะสมมายาวนาน เหมือนบางคนถามว่าทำอะไรดีนะคะ มันมีอาชีพบางอาชีพที่เราปฏิเสธมันมาตลอดชีวิตนะคะ เราไม่อยากทำมัน แต่ว่ามันเป็นอาชีพที่เราทำได้ดีที่สุด แต่เราอยากไปทำอย่างอื่น เราอยากทำอย่างอื่นที่เราไม่ถนัด เพราะว่ามันท้าทายกว่า เดี๋ยวก็ต้องวนกลับมาทำมันเหมือนเดิมอยู่ดีเนี่ยแหละนะคะ อันนี้คือความหมายมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ มีไพ่แปดคทามาพร้อมกับไพ่หนึ่งดาบ อันนี้หมายถึงจะมีโอกาสใหม่ๆ จะได้ข่าวดี เป็นไพ่ Victory หมายถึงได้รับชัยชนะ การขยับขยายแวดวงนะคะ สมมุติว่าคุณมีเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับคดีความคุณก็จะชนะ นะคะ คุณจะได้ข่าวดีในเรื่องของคดีความ คุณมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายแวดวงของคุณให้กว้างขึ้น คุณจะมีโอกาสได้รับเชิญ หรือว่าได้โอกาสในเรื่องของการได้ตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ ทำให้คุณได้พบกับคนมากหน้าหลายตามากมาย นะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาล่ะ มันจะเป็นปีที่ ดาวพฤหัสจะนำมาซึ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นอย่างบางคนอย่างเงี้ยนะคะ ดาวพฤหัสมาบอกไม่เห็นมีอะไรดีเลย ไม่เห็นมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ไม่ได้มาในทางวัตถุ ไม่ได้มาในทางชื่อเสียง ไม่ได้มาในทางเงินทอง แต่ดาวพฤหัสจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจและมีความสุขอิ่มเอม แล้วคุณจะมองโลกในแง่ดีมากขึ้น คุณจะมองปัญหาเป็นเรื่องขี้ประติ๋ว ไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นปัญหาอะไร นะคะ ในอดีตคุณอาจจะสูญเสียใครมาเนาะ The Death นะการจากไปของใครบางคนที่ไม่กลับมาอีกนะคะ หรือบางคนได้สละละเลิกบางสิ่งบางอย่างแล้วจะไม่หวนกลับไปทำมันอีกนะคะ มันมี energy ของ the end เกิดขึ้น แต่มันมี energy ของการปฏิรูปและการเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นทิ้งความทุกข์ไว้ข้างหลัง ทิ้งเรื่องราวที่ทำให้เราเขาเรียกว่ามันคืออดีตเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขหรือกลับไป fix หรือกลับไปซ่อมแซมอะไร หรือจะดึงมันกลับมาให้มันกลับมาเป็นรูปร่างเหมือนเดิมอีกมันทำไม่ได้แล้ว นะคะ อย่างที่บอกว่าชีวิตของเราก็เหมือนกงล้อเนี่ยแหละนะ Wheel of Fortune นี่แหละ มันหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะ เหมือนเข็มนาฬิกาที่ไม่มีวันหยุดนอกจากฐานมันหมดก็คือเราตายนั่นแหละเราเสียชีวิตมันถึงหยุด เพราะฉะนั้น ชีวิตมันก็จะไปข้างหน้า การเปลี่ยนแปลงการปฏิรูปมันย่อมเกิดขึ้นได้ตลอดเวลามันเราต้องยอมรับและ be flexible ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง อะไรที่สูญเสียไปแล้ว ลงทุนผิดพลาดเสียหาย การเงิน นะถูกเขาหลอกถูกเขาเบี้ยวถูกเขาโกง ถูกเขาหักหลัง เสียหายแทบหมดตัว กลับมาเริ่มใหม่นะคะ เราเคยสร้างมันมาได้ครั้งหนึ่งเราสร้างมันมาได้อีก การสูญเสียคนที่เรารักนะคะ เอาละเก็บไว้แต่ความทรงจำที่ดี นะคะ เก็บไว้กับความรักที่เราเคยมีต่อกันนะคะ แล้วก็จดจำเก็บเอาไว้ในความทรงจำตลอดไป แต่อย่าไปฟูมฟายร้องไห้แล้วไปเศร้าไม่หมดหมดเวลาเศร้าของคุณแล้วในปีนี้ มันเป็นปีแห่งความโชคดีดึงดูดแต่สิ่งที่ดี นะคะจักรวาลมีพลังงานมากมาย นะคะ พลังงานที่ดีเลิศ พลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์อันยิ่งใหญ่ที่มีน้อยคนมากที่จะไปไขว่คว้าแล้วดึงดูดมันมาไว้กับตัวได้ นะวิธีการที่จะทำก็คือคุณต้องสร้างพลังงานเหล่านั้นขึ้นมาในตัวตนของคุณก่อน นะคะ เพื่อที่จะเข้าไปถึงจุดพลังงานเหล่านั้น นะเพราะฉะนั้นเราจะไปจมอยู่กับสิ่งที่มันเป็นทุกข์บางคนดูแต่ข่าวดูข่าวดูข่าววนเวียน ดูแต่สิ่งที่มัน toxic ดูแต่ความทุกข์ความเศร้าดูหนังที่เขาทะเลาะกันตีกันด่ากัน energy เรามันก็วนเวียนอยู่กับสิ่งต่างๆ สิ่งแวดล้อมแบบนี้มันไม่มี energy อะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นมันควรถึงเวลาที่ทุกอย่างที่มัน toxic จะต้องจบ นะคะ การทะเลาะเบาะแว้งหลายคนกับคู่เนี่ยทะเลาะกันทุกวันนะกับพี่น้องกับครอบครัวตีกันทุกวันแล้วความสิ่งดีๆมันจะเข้ามาในชีวิตของคุณได้ยังไง เพราะมันถูกบล็อกไปด้วย bad energy ในชีวิตนะทิ้งมันให้หมด แต่ก็ต้องระมัดระวังปีนี้นะคะ อย่าไปทะเลาะกับเจ้านายเด็ดขาดออกจากงานฉับพลันแน่นอนนะคะอย่าไปมีปัญหากับผู้ใหญ่ อย่าไปมีปัญหากับครอบครัว อย่าไปมีปัญหากับใครนะคะ เพราะอันนี้มันเป็นไพ่แห่งการต่อต้าน เป็นไพ่แห่งการทะเลาะวิวาท เป็นไพ่อุปสรรคปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่า เอาล่ะ ไม่เป็นไร ดาวเสาร์เข้ามาจะพังทลายทุกอย่างที่ไม่ใช่ของของเราถึงเวลาแห่งการปฏิรูปนะคะแห่งถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง ถึงเวลาแห่งการเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ มี The Hanged Man นะคะ The Hanged Man หมายถึงการหยุดแล้วมองนะคะ พิจารณาเหรียญมีสองด้าน ถ้าคุณลองทำอะไรมาในอดีตแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ ลองทำอะไรที่มันตรงข้ามแล้วแตกต่างดูนะคะ opposition ที่สิ่งที่เคยทำมาสิ่งที่เคยคิด ถ้าเราเคยคิดแบบนี้นะคะ แล้วมันทำให้เราชีวิตเราไม่ดีทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จลองคิดแตกต่าง เขาให้เราลองมองอะไรกับกับหัวกับหางหรือจะตัดสินใจทำโปรเจกต์อะไร ตัดสินใจที่จะออกจากความสัมพันธ์ ตัดสินใจที่จะเริ่มความสัมพันธ์ ตัดสินใจที่จะลงทุนนะคะ ขอให้ช้าหน่อย ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จได้ แต่ช้าหน่อย ประวิงเวลาไว้หน่อย อย่ารีบนะคะ มีไพ่ The Emperor เข้ามาด้วยเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ชาวต่างประเทศทำธุรกิจการค้าเกี่ยวข้องกับ Import Export ทำธุรกิจการค้าเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทำธุรกิจการค้าเกี่ยวกับการติดต่อกับราชการ อันนี้ปีนี้จะรุ่งโรจน์รุ่งโรจน์งานราชการรุ่งโรจน์มากๆนะคะ หรือว่างานเกี่ยวกับการสื่อสารคมนาคม การขายของออนไลน์ งานที่ต้องแข่งขันงานต้องประมูลต่างๆ เหล่านี้ทำได้ดีมากเลิศนะคะเอาล่ะมีไพ่เก้าถ้วยนะคะไพ่ใบนี้อาจจะออกแนวเจ้าชู้นิดนึง หลายคนอาจจะมีความรักใหม่เข้ามา ไม่ใช่สาวๆฟังแล้วไปฟังดวงสามีไปดับฟังดวงแฟนแล้วเกิดความความเครียด มันไม่ใช่ที่จะเป็นแบบนี้ทุกคนนะคะ มันก็จะเป็นเฉพาะอันนี้มันเป็น general reading เนาะ แต่ว่าเอาละความรักซ้อนความรักที่บอกใครไม่ได้ความรักที่เข้ามาในลักษณะแบบนี้ขอให้อย่าทำนะคะ แต่เป็นไปได้สูงที่จะมีคนเข้ามาทำให้คุณมีความรู้สึกหัวใจพองโตนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นสาวเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่ง คุณอยากจะขึ้นมาลุกขึ้นมาแต่งตัวฉีดน้ำหอมนะเปลี่ยนรสนิยมใหม่ กับความรักใหม่ๆที่เข้ามา แต่ถ้าเกิดคุณเป็นโสดอันนี้ perfect เลยเลิศดาวพฤหัสจะพาเข้ามาให้ทุกอย่างที่คุณปรารถนานะคะ คนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่มีความคิด ความอ่าน มีระดับ มีการมีความรู้การศึกษานะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสไม่ได้มาแบบกระจอกนะ มาเป็นแบบยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ ก็จะเป็นการ revolution เปลี่ยนแปลงในรอบ สิบสอง ปีแล้วก็จะมาพร้อมกับความสำเร็จและโอกาส แต่จะต้องทิ้งสิ่งต่างๆ เหล่านี้ไป นิสัยที่ไม่ดีของเรา toxic ชอบชวนทะเลาะ ชอบขี้งอน ชอบมีปัญหาแบบไม่มีเหตุผลนะคะ หรือว่าอะไรที่มันยัง carry อยู่นะ เหมือนเราไม่จบสักทีควรจะจบทุกอย่างในปีนี้ Fated relationship อันนี้เรื่องราวของความรัก Hidden feelings อ้าวแอบรักใครอยู่ แอบรักใครอยู่จ้า บอกรักได้เลย Recon- Reconciliation การกลับมาของคนรักเก่านะคะ Fated relationship ดาวเสาร์นะ เป็น energy ของดาวเสาร์จะพามาให้นะคะ ความรักในลักษณะของเขาเรียกว่าความรักแบบคู่กรรม มีกรรมเป็นตัวทำให้คนสองคนมาเจอกันนะคะ การเจอคู่เนื้อคู่ก็ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างในชีวิตเราจะต้องโรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะ เอออาจจะต้องเขาเรียกว่าได้เรียนรู้ได้พัฒนาได้เติบโตร่วมกันร่วมทุกสุขและทุกข์ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเอาล่ะพฤหัสพฤหัสจะพาคู่มาให้สำหรับคนโสด คนที่มีคู่อยู่แล้วมีโอกาสได้แต่งงาน โอเค ในปีนี้นะคะ uh, hidden feelings แอบรักใครอยู่ หรือว่ามีใครมาแอบชอบคุณอยู่นะคะ ปีนี้จะได้รับการเปิดเผยความรู้สึก ถ้าเกิดเขามีใจร่วมกัน คุณจะสมหวัง happy เลย เพราะเขาน่าจะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ บอกไปเลยค่ะ เปิดอกไปเลย ใช่ก็ใช่ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ ไม่ต้องมานั่งรอคอยเก็บความรักไว้ deep dark แบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะจบลงแบบไหนนะคะ แล้วก็รอไปไม่รู้จะรอไปถึงไหน บางคนนี่แบบ โอ้โห ใจแบบเขาเรียกว่ารักผูกพันรักยึดมั่นยาวนาน ห้าปี สิบปีไม่เปลี่ยนใจนะคะ แต่ว่าชีวิตที่เหลืออยู่ของเรา มันต้องใช้ให้คุ้มค่าเนาะ ถ้าเรารักใครเราชอบใครการบอกรักเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ถึงเขาไม่รักเราแบบนั้นตอบ เราก็ยังเป็นกัลยาณมิตรต่อกันได้นะคะ เพราะความรู้สึกแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆกับใครทุกคน มันก็ special someone เท่านั้นที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเขาคนนี้ย่อมมีอิทธิพลกับชีวิตของคุณมาก มีไพ่ reconciliation คือคนรักเก่าที่คุณรอคอยก็มีโอกาสที่จะย้อนกลับมา แต่ถ้าใครเจอคู่ที่เจ้าชู้คุณทุกข์เหลือเกินเนี่ย เจ้าชู้นะคะ คุณสู้กับสิงโตอยู่ มีสตินะ มีสติ อย่าลืมว่านะคะ ของดีย่อมมีคนอยากได้มากมายนะคะ แต่ว่าเราทุกคนอยากจะเป็นคนสุดท้ายของคนคนนั้น เพราะฉะนั้นคุณจะต้องอย่าใช้พละกำลังนะคะ ในการที่คุณจะแบบโมโหบล็อกเลยไม่ต้องมาคุยแล้ว บอกเลิกทุกวัน บอกก่อนเลย กลัวเขาจะบอกเลิกเรา ไอ้การกระทำพฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้ส่งผลทำให้เราสม- สมหวังเนาะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแย่ลง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้สติในเรื่องราวของความสัมพันธ์ในทุกๆทุกประการ แต่ว่าเอาละนะคะ ในปีนี้มีโอกาสสมหวังในเรื่องราวของความรัก บอกรักได้ แอบรักใครบอกได้ มีแฟนอยู่ขอแฟนแต่งงานได้นะคะ การพัฒความรักพัฒนาได้ คนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจได้ เจอเนื้อคู่ได้ ระวังมือที่สามเข้ามาได้ ระวังความรักที่เกิดขึ้นในที่ทำงานได้ ระวังเจ้านายมาแอบปิ๊งคุณ คุณไปแอบปิ๊งเจ้านายคุณได้ เพื่อนร่วมงานกันได้ มาได้ทุกรูปแบบ การเงินเป็นยังไงบ้าง ยังไม่ได้พูดเรื่องการเงินเลย โอเคนะคะ ไม่มีไพ่เหรียญขึ้นมาเลย แต่ว่ามันมีไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์เนาะ ก็คือไพ่เก้าถ้วยแล้วก็ไพ่ The Lovers มาพร้อมกัน มันเป็นไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์และความสุขนะคะ จะซื้ออะไรแพงๆก็คิดก่อนนะคะ เอาล่ะ อาจจะยังไม่ใช่ปีที่จะแบบว่าปังเป็นร้อยล้านพันล้าน แต่ดาวพฤหัสจะทำให้คุณได้รับโอกาสที่เข้ามา เพราะฉะนั้นโอกาสมาแล้วคุณจะใช้ให้มันเกิดประโยชน์อย่างไร ทำให้เกิดการสร้างรายได้ให้กับคุณได้อย่างไร ถ้าเกิดคุณจะเริ่มทำธุรกิจในปีนี้เป็นปีที่ดีมากนะคะ เพราะปีหน้าดาวพฤหัสโคจรเข้าเรือนการเงินคุณก็รวยแล้วล่ะ โอเคนะคะ ขอให้ชาวลัคนาและราศีกรกฎมีความสุขมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในปีหน้านะคะ สวัสดีค่ะ